มาดูเรื่องชายแดนด้านตะวันออกอย่างจังหวัดสระแก้วกันหน่อยนะครับเป็นจุดที่ไม่ได้มีการสู้รบนะครับแต่ก็เห็นว่ามีประชาชนชาวกัมพูชามีพฤติกรรมยั่วยุมาตลอดนะครับไปเกณฑ์เด็กไปเกณฑ์ผู้หญิงผู้สูงอายุผู้พิการมาร้องห่มร้องไห้แล้วก็กดดันทหารไทยแต่ในพื้นที่ยังพบว่ามีคนกัมพูชาลักลอบข้ามไปประเทศไทยจำนวนมากเลยนะครับอย่างทหารกองกำลังบูรพาพบกล่องพัสดุต้องสงสัยน้ำหนักประมาณสามร้อยกิโลกรัมถูกทิ้งไว้ในไร่อ้อยครับที่บ้านหนองเอี้ยนตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วก็ไปตรวจสอบอย่างละเอียดไปเจอซิมมือถือเกือบสี่ร้อยซิมครับ
อืม
มีเสื้อผ้าอีกเกือบหนึ่งร้อยชิ้นเครื่องสำอางกว่าสามร้อยชิ้นเครื่องทำกาแฟหนึ่งเครื่องและเครื่องปั่นน้ำผลไม้อีกหนึ่งเครื่องคือเจ้าหน้าที่บอกว่าของกลางที่ตรวจยึดได้เนี่ยชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติโดยเฉพาะซิมโทรศัพท์มือถือที่มีจำนวนมากขนาดนี้
ค่ะ
อาจเกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมทางออนไลน์หรือเปิดบัญชีม้าไง
อืม
นะผิดกฎหมายครับเจ้าหน้าที่ก็จะไปสืบสวนหาผู้กระทำผิดและขยายผลถึงเครือข่ายที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ค่ะ ไปดูอีกภาพหนึ่งคุณผู้ชม เป็นภาพเจ้าหน้าที่ทหารพรานลาดตระเวน แล้วก็เฝ้าตรวจในพื้นที่รับผิดชอบ ใกล้กับตลาดโรงเกลือ บ้านดงงู ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เจอบุคคลต้องสงสัย หก คนนะคะ เป็นชาย สาม หญิง สาม เดินเท้าจากช่องทางธรรมชาติข้ามมาเขตแดนไทยเลย ทั้ง หก คนบอกว่ามีอาชีพคือค้าขายเสื้อผ้ารองเท้าสินค้าเบ็ดเตล็ด แล้วก็เป็นเจ้าของร้านอยู่ที่ตลาดโรงเกลือ
แล้วก่อนหน้านี้นะคุณปุ้มคุณผู้ชมเดินทางเข้าออกที่จุดผ่านด่านถาวรบ้านคลองลึกเกือบทุกวันแต่หลังเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยนะครับต้องทิ้งร้านกลับกัมพูชาครับคือผู้นำเขาอะเนี่ยประกาศเนี่ยว่าเรียกให้กลับบ้านแล้วก็ขู่ด้วยใช่ไหมว่าไม่กลับเดี๋ยวยึดบ้านยึดที่นะตัดสิทธิพลเมืองกัมพูชาแล้วก็สัญญาสัญญิงสัญญาด้วยว่าจะหางานให้ทำแต่เพราะว่างานสถานที่ทำงานเนี่ยมันอยู่ไกลเกินไปแล้วก็ได้ค่าแรงก็น้อยกว่าฝั่งไทยมากครับก็เลยเอาอย่างนี้ละกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัดสินใจว่าจ้างให้คนเนี่ยนำพามุดรั้วลวดหนามหีบเพลงข้ามมาทำงานที่ประเทศไทยคือหนีความทุกข์ร้อน
อืม อืม เออ
หนีแบบหนีตายมาเลยอะมาอยู่ที่ประเทศไทยเพื่อหางานทำครับ
อืม อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ